สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่ชัยกีต้าร์สดอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนเพลง คืนจันทร์นั่นเองนะครับผม มีน้องท่านหนึ่งขอมานะครับ ก็เพลงนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เป็นเพลงง่ายๆนะครับผมไอ้มันจะมีทั้งช่วงเก่าแล้วก็ช่วงกลางนะครับ ช่วง intro กับช่วงกลางเนี่ย นะเดี๋ยวพี่จะมาสอนให้ดูนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ มาดูกันเลย นะครับ อ่ะ ช่วงแรกเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในคีย์โน้ตที่พี่โชว์ขึ้นในช่วงแรกเนี่ย โน้ตมันระบุว่าให้ ให้แฟตนะครับ ก็คือ ให้เล่น drop สายนั่นเองนะครับ อันนี้พี่ตั้งสาย drop สายอยู่นะ สำหรับใครที่จะเล่นเราจะเล่น drop หรือไม่ drop ก็ได้นะ แต่ว่าพี่จะบอกตำแหน่งแบบว่าไม่ต้องมีหลักการหรือวิชาการอะไรมากนะ ก็จะเป็นคอร์ดธรรมดานี่แหละ เป็นคอร์ด C แล้วก็คอร์ด อ่า F major เจ็ด นะครับผม แล้วก็จะมีคอร์ด G คอร์ด อ่า D minor เจ็ด เข้ามาด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ คอร์ดของเพลงนี้ก็จะดูเพราะมากแล้วก็สวยงามมากนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับ เริ่มแรกเนี่ยนะครับสำหรับ intro นี่เลยนะครับ เราจับคอร์ดคอร์ด C major ธรรมดานี่แหละนะครับ แต่เราจะใช้นิ้วชี้เนี่ย เป็นตัว control นั่นเองนะครับ ก็คือให้จับคอร์ด C ก่อนนะอ่า เสร็จแล้วเนี่ยให้ให้ปล่อยออกเลยปล่อยนิ้วชี้ออกเลยนะครับปล่อยนิ้วชี้ออกเลยนะครับ แล้วก็ดีดอย่างนี้ เห็นไหม จากจากไอ้โน้ตตัว B เนี่ย แต่พี่ drop สายไว้อยู่นะ ก็คือโน้ตตัว B แล้วก็ hammer on มาที่โน้ตตัว C เห็นไหม อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อีกรอบหนึ่งอย่างนี้ เห็นไหมแล้วเราก็ลงมาที่คอร์ด F major เซเว่น นะครับ แล้วก็นิ้วก้อยเห็นไหม นิ้วก้อยเนี่ยเรา hammer on มาจากโน้ต C มาถึงโน้ต D เนี่ย เนี่ยนะฮะ อย่างนี้นะครับ นิ้วก้อยก็อย่างนี้ อันไอสองนิ้วเนี่ยมันอาจจะบังอยู่นะครับนิดนึงแต่พี่จะไม่ปล่อยออกนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าความเป็นจริงแล้วมันต้องจับแบบนี้อ่ะพี่จะทำให้ดูตรงนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะเคลื่อนที่อยู่สองนิ้วเนี่ย เนี่ยโน้ต D กับโน้ต C เนี่ย แล้วก็ธรรมดา ประมาณนี้ต่อมานะครับ ก็ทำเหมือนเดิมอีก เหมือนเดิม แต่คราวนี้เมื่อสองรอบแล้วใช่ไหม ต่อไปก็จะเป็น ขึ้นมาที่ E minor ธรรมดาจับคอร์ด E minor ธรรมดาเนี่ย เห็นไหมเราจะใช้โน้ตตัว E เนี่ยเป็นเมโลดี้เห็นไหม เนี่ยเนี่ยโน้ตตัวสายเปล่าเลยเนี่ย hammer on มาที่โน้ต F นะ จาก E เนี่ย ก็เล่นสายเปล่าขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ นิ้วนิ้วนิ้วนางเนี่ยไอ้ตรงตรง E minor เห็นไหม เนี่ยเนี่ย ดีตัวเนี้ย เห็นไหมจากโน้ต D เนี่ยมาหาโน้ต E เนี่ย เนี่ย แต่เราจะไม่ อย่างนี้นะเราจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ลงมาสาย C เนี่ย ใช้โน้ตตัว G นะครับ แล้วก็ ข้ามลงมาเส้นเส้นล่างเลยก็คือนี่ครับ สายหนึ่งโน้ต G เนี่ย แล้วก็ปล่อยโน้ต E ออก แล้วก็ โน้ต D แล้วก็ คอร์ด A minor เลย พอจับคอร์ด A minor เสร็จปุ๊บนะครับ เท่านี้ นิ้วชี้เนี่ยจับที่โน้ต C เนี่ย แล้วก็ไป B C B ต่อมา ไปที่ F major เซเว่น นะ ก็คือจับคอร์ดปกติแหละแล้วเคลื่อนนิ้วแค่นิ้วชี้เนี่ย แล้วก็ hammer on นิดนึง เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมจากนิ้วชี้มาหานิ้วก้อยเนี่ยสายสอง แล้วก็ปล่อย แล้วก็จับคอร์ด G ธรรมดาเลยเนี่ย แต่เราเพิ่มโน้ตตัว D เข้าไป เพราะเราต้องการโน้ตตัวนี้ นี่นะครับมันก็จะกลายเป็นเพลงนี้นั่นเองนะครับ นี่คือท่อนแรกนะ เรามาทำช้าๆกันคันนี้ ลองดูนะครับ นี่สำหรับใครที่อยากจะ ทำเนื้อร้องให้มันเป็นเมโลดี้ไปด้วยนะครับคราวนี้มาท่อนกลางครับ ท่อนกลางนะครับโซโล่เนี่ยไอคอร์เนี่ยเราน่าจะจับกันได้อยู่แล้วนะครับ ท่อนกลางนี่คือ โซโล่ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวพี่จะซอยเป็นเป็นเป็นบล็อกบล็อกให้นะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันนะครับเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูช้าๆนะไอ เพราะว่านี้ไม่ต้องไม่ต้องวิชาการมากนะเพราะว่ามันมันมันช้าเพลงนี้มันช้านะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูช้าๆแล้วก็เล่นตามเนาะง่ายๆนะประมาณนี้เรื่องตัวโน้ตเนี่ยเราค่อยไปศึกษากันอีกทีหนึ่งนะครับขอให้เล่นได้ก่อนให้เล่นเป็นก่อน จะได้มีความสุขกับการเล่นกีตาร์นะฮะพอมีความสุขแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทุกอย่างมันตามมาเองนะครับเดี๋ยวเรื่อยๆมันตามมาเองนะครับ อ่ะมันจะประมาณนี้นะครับ ให้รูดเนี่ยก็คือเล็งจากโน้ต C เลยเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ รูดจาก B flat มาหา C เนี่ยอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วอันนี้คือบล็อกแรกนะต่อไปก็บล็อกที่สองทำเหมือนเดิมอีกนะครับ แต่จะจบแบบนี้ นี่จะมาจบที่โน้ตอ่า D กับ E นั่นเองนะครับ ต่อมาเหมือนเดิมอีกนะครับ แต่อันนี้จะลงมานี่ละ นี่นะครับจะเป็นอย่างนี้ เตรียมไหลนะครับอันนี้คือเตรียมไหลนะ ไหลมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ลูดเลยไอ้ตรงเนี้ย ตรงนี้ลูดจากโน้ต A นะ ลูดจากโน้ต A อย่างนี้ มาหาโน้ต C อย่างนี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ตอนตอนที่เราลงมาอย่างเงี้ย ให้เราพยายามใช้นิ้วนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยโน้ตตรงเนี้ยเพราะว่าเราจะเผื่อนิ้วชี้เนี่ย มาลูดเห็นไหม เห็นไหม แล้วก็ ขึ้นมาขึ้นมาอีกเส้นเส้นสองเนี่ย แล้วก็ขยับก็ได้นะครับขยับนิ้วชี้ขึ้นมาสายสองก็ได้ เนี่ย แล้วก็ขยับมาที่นิ้วโน้ตโน้ตดีนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้จะเร็วหน่อยนะประมาณขบเบ็ดสองชั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือบล็อกเต็มมันนะครับพอเล่นเต็มบล็อกอ่ะมาเล่นตามกันเต็มบล็อกแบบช้าๆก่อนนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ พี่ก็มีมาฝากแค่นี้นะสำหรับวันนี้นะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับสวัสดีครับผม